ครับ สวัสดีครับ พบกับผมในช่องอาร์ทเกษตรผสมผสานนะครับ วันนี้เราจะพามาดูลูกกบอายุ 1 เดือนนะครับ เป็นชุดทดลองเลี้ยงนะครับ ด้วยอาหารปลาดุกโปรตีน 25 นะครับ ว่าลูกกบจะโตดีไหมนะครับ เดี๋ยวเรา ลองมาดูนะครับ คลิปนี้นะครับ เอาไว้เป็นแนวทางให้กับพี่ๆน้องๆท่านใดนะครับ ที่สนใจเลี้ยง กบนะครับ ด้วยการลดต้นทุนนะครับ จากอาหารดีฟ็อกหรืออาหารกบที่ลูกละ 600 650 นะครับ มาเหลือลูกละ 380 บาทนะครับ ถึง 400 นะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับว่า ลูกกบจะโตดีไหมนะครับ นี่นะครับ ถึง บ่อกบแล้วนะครับ ที่เรา ทดลองเลี้ยงด้วยอาหาร ปลาดุกนะครับ โปรตีน 25 นะครับ ว่าเป็นยังไงเราปล่อยลูกกบไปตัวเท่าเหรียญ10นะครับ ให้กินอาหารโปรตีน 40 ก่อนตอนเล็กๆนะครับ พอได้สักไซส์สักเหรียญ10นะครับ เราลองมาให้กินอาหารปลาดุกนะครับ โปรตีน 25 นะครับ ที่เราใช้เลี้ยงนะครับ ผ่านไป 1 เดือนแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ลองมาดูตัวกบนะครับ ถามว่าสวยไหมสวยเลยนะครับ ผ่านเลยนะครับ แต่ว่าการที่จะเลี้ยงกบให้ผ่านอย่างนี้และสวยอย่างนี้คือเราต้องได้สายพันธุ์กบที่ดีด้วยนะครับ นี่นะครับ เราก็ให้เขากินอาหารปลาดุกนะครับ โปรตีน 25 นะครับ เป็นชุดทดลองเลี้ยงจากผมเองนะครับ เนี่ยครับทำเกษตรแนวผสมผสานแบบลดต้นทุนนะครับ เราต้องทดลองก่อนนะครับ ถึงจะมาบอกต่อให้กับพี่ๆน้องๆท่านใดที่สนใจนะครับ ที่อยากจะเลี้ยงลูกพันธุ์กบหรือลูกกบเนี่ยนะครับ ว่าลองลดต้นทุนดูแล้วกบจะโตดีไหม เป็นยังไงออกมาเป็นยังไงนี่นะครับ เป็นชุดที่ทดลองมาแล้ว บางตัวก็ใหญ่นะครับ บางตัวก็เล็ก บางตัวเล็กนี่น่าจะเป็นกบตัวผู้ นะครับ ตัวใหญ่ๆเนี่ยน่าจะเป็นตัวเมียนะครับ กินอาหารปลาดุกโปรตีน 25 นี่นะครับ เราทดลองเลย ทดลองอาหารปลาดุกโปรตีน 25 ว่ากบจะเป็นยังไง เลี้ยงกบอย่างนี้นะครับ เราต้องถ่ายน้ำเช้าเย็นนะครับ เพื่อลดกลิ่นนะครับ เหม็นของน้ำนะครับ ผมถ่ายเช้าเย็นเลยนะครับ ใช้ไดโวนะครับ 12 โวลต์นะครับ คีบแบตเตอรี่ดูดออกนะครับ ปล่อยน้ำประมาณนี้เลยนะครับ เปลี่ยนเช้าเปลี่ยนเย็นเลยนะครับ กบจะได้สะอาดนะครับ สุขภาพจะได้แข็งแรงดีนะครับ ไม่มีกลิ่นด้วย ตอนเราเอาเขาไปรับประทานหรือยังไงกบก็จะได้สะอาดนะครับ ดูแล้วกลิ่นไม่เหม็นด้วยนะครับ เนี่ย โปรตีน 25 นะครับ เราทดลองเลย ใช้โปรตีน 25 อาหารปลาดุก เลี้ยงกบลดต้นทุนนะครับ อันนี้ทำมาเพื่อเป็นแนวทางให้กับพี่ๆน้องๆท่านใดนะครับ ที่สนใจ แต่ถามว่าถ้าเราเลี้ยงจับเลยได้ไหมผมคิดว่าน่าจะได้นะ แต่เพียงแค่ว่าเรามาเพิ่มโปรตีนตอนใกล้ๆจับ เอาดีกว่า ตอนนี้เลี้ยง 25 พอใกล้ถึงอายุจับสักเดือน 2 เดือนค่อยให้เขากินอาหารกบนะครับ อันนี้นี่คือ ความคิดผมเองนะ ผมคิดและผมทดลองเอง ที่ผมไม่ได้ถ่าย ลงช่อง YouTube ก็คือผมทดลองกบอยู่ ผมอยากจะรู้ว่า กบเนี่ย ถ้าเราลดต้นทุน เขาลงมาเนี่ยด้วยอาหารปลาดุกเนี่ย เขาจะออกมาโตไหม โตดีไหม หรือว่ากบจะเป็นยังไงโตหรือไม่โต พอมันผ่านมาได้1 เดือนเนี่ย เรารู้เลยเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยตัวไหนที่เป็นตัวเมียเนี่ยตัวใหญ่เลย เนี่ย อายุ1 เดือนนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ กินอาหารปลาดุกนะครับ เนี่ยนะครับ เมื่อกี้เราให้เขาไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ ตอนที่เปลี่ยนถ่ายน้ำใหม่ๆ ตอนนี้น่าจะอิ่มแล้วล่ะครับ เอาไว้เป็นแนวทางนะครับ ให้กับพี่ๆน้องๆท่านใดนะครับ ที่สนใจอยากจะทำเป็นอาชีพเสริม หรืออยากจะเลี้ยงไว้บริโภคในครัวเรือน อยากจะเลี้ยงแบบลดต้นทุน เรามาลองดูนะครับ ด้วยอาหารปลาดุกโปรตีน 25 ลองทำตามผมดูได้นะครับ ลองดูว่าจะโตไหม แต่ของผมทดลองแล้วกบโตนะครับ ตัวไหนที่เป็นตัวผู้ก็จะโตช้ากว่าตัวเมีย เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ มันไม่ได้แตกไซส์เลยแต่เพียงแค่ว่าเนี่ยมันเป็นตัวผู้ ตัวไหนที่มันเป็นกบตัวเมียเนี่ยติดตัวเมียเยอะเนี่ย อย่างสมมุติเราซื้อลูกพันธุ์ถ้าเราโชคดีเราได้ตัวเมียเยอะมันก็จะตัวใหญ่ ตัวใหญ่หน่อย นะครับ เนี่ยครับ เอาไว้เป็นแนวทางเผื่อพี่ๆน้องๆท่านใดสนใจนะครับ หากใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวถ้าผมทดลองอะไรดีๆ ได้แล้วประสบผลสำเร็จแล้ว เดี๋ยวผมจะมาบอกต่อนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู นี่นะครับเป็นอาหารปลาดุกนะครับ ที่เรา ใช้ทดลองเลี้ยงกบนะครับ เนี่ยนะครับ ที่เราใช้ทดลองเลี้ยงกบนะครับโปรตีน 25 นะครับ ที่เราทดลองเลี้ยงดู นะครับ หากพี่ๆน้องๆท่านใดนะครับ อยากจะทำตามก็เอาไปทำได้เลยนะครับ งั้นคลิปนี้ผมขอลาแค่นี้ก่อนนะครับก่อนจะจาก ลากันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปงั้นคลิปนี้ผมขอลาแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ